ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมา ตัดของ FC นะคะจากดานะคะ ช่องแจมสกูชี่อย่าลืมไปกด subscribe รัวๆเลยนะคะให้ถึงล้านเร็วๆเลยนะคะแบบโอ้ยดีใจมากเลยอะ นี่ก็จะเขียนว่าลง YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม ลง YouTube ด้วยนะแล้วก็เขียน FC อะไรต่างๆนะคะ แบบต้องเลื่อนกล้องเข้ามาใกล้ๆชื่อว่า Panna and Toys ไอ ดีอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาแกะกันเลยแบบเปิดตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวแบบมันเปิดอยู่แล้วนะ อุ้ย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 หมดแล้วหมดแล้วค่ะ อันนี้ เป็นโน้ตที่ดาบอกแล้วว่า ห้ามลง YouTube ก็เดี๋ยว ตัดกันเลยนะคะ แป๊บนึงนะทุกคนแบบ เดี๋ยวมาตัดกันกันเลยนะคะ เขียนว่าห้ามลง YouTube เดี๋ยวตัดกัน มันเป็นสกอตเทปเต็มเลย คือเมื่อกี้ไปเปิดอะไรนะ เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวตัดก่อนนะคะ พี่เราเข้ามาก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรนะคะ เพราะว่า อายพี่ <laughs> แบบมันนานหน่อยนะ ถ้านานก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแบบมันตัดยากมากเลย เดี๋ยว เปิดกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ลง YouTube เดี๋ยวอ่านก่อนคนเดียวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะต้องห้ามลง YouTube ดาต้องมีอะไรแบบลับๆแน่เลย เอออุ้ยขาดขอโทษ เขาขอโทษนะเด้อ คือคลิปนี้ตื่นเต้นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันขาดเอ เอือเอือเอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเห็น โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะครับมันเกี่ยวกับเรื่องที่โรงเรียนนะคะ แล้วนี่ก็จะเขียนว่า อืมเขาอินมาก อะไร เขาอินมากคืออะไร ไม่รู้เดี๋ยวมันดูกันเลยแบบมันหลุดอยู่แล้ว เฮ้ย spinner ค่ะเราบอลกับดาวว่าอยากได้เนี่ย แล้วดาก็ให้อ่ะ นะ ค่ะเป็นสีดำด้วย ขอบคุณนะดา ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเอาซองที่สองก่อนนะคะเขียนว่าสอง อุ้ยสกุชี่ ใส่ถุงซิปล็อกมาสีลุ้งด้วย อะไรอะ อะไรอะดา อะไรของแกอะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดา ดาอย่าทำอะไรเนี่ยฮะ เอือเอืออุตส่าห์จะ แบบมัน นี่คือน่ารักนะ แต่ว่ามันติดมือทุกคน ก็พอแค่นี้เถอะค่ะ เดี๋ยวมาดูซองนี้กันก่อนนะ เชื่อว่าซองที่หนึ่ง เดี๋ยวตัดก่อน แบบมี อะไรอะโปเกมอนน่ารัก เฮ้ยแบบน่ารักปิกาจู ปิกาจู เฮ้ยนี่น่ารักอะ เอ้ยกระต่ายเลยแบบโหด้า น่ารักมาก ก็หมดแล้วนะคะทุกคน ครับ มันคืออะไรอ่ะดา คือติดมืออายเต็มมือนะเนี่ยติดมือเราเต็มเลยอ่ะแบบ เฮ้ยตัวมันน่ารักนะขอบคุณนะดาแบบเราชอบอันนี้มากที่สุด ขอบคุณนะดาก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe ช่องดาด้วยนะ